สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านขอแนะนำกล้องรุ่นใหม่นะครับ ก็คือกล้องโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้เป็นกล้อง สาม เลนนะครับ รุ่น สามสามสาม ห้า จี นะครับ เป็นกล้องโซลาร์เซลล์ใส่ซิมนะครับ ไม่ใช้ไฟฟ้านะครับ ใช้แสงอาทิตย์นะครับ ตัวนี้ก็ใส่ซิมนะครับ สามารถติดตั้งได้ตามไร่สวนนาได้เลยนะครับผม จุดเด่นของตัวนี้นะครับ ก็จะมีเลนส์ทั้งหมดอยู่ สาม เลนนะครับ ก็จะมีตัวนี้ ห้า เลนส์หลักนะครับ เลนส์นี้จะเลนส์มองไกลนะครับ และอีกสองเลนส์นี้นะครับ ก็คือเลนส์เลนส์วายนะครับ มุมมองกว้างนะครับ ส่วนนี้เป็นเลนส์หลอกนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตัวนี้ก็ยังใช้แอปเดิมนะครับ คือแอป เค พี WiFi Cam นะครับ อ่า ตัวนี้เราเปิดมานะครับ เปิดแอปมาก็จะมีทั้งหมดอยู่ สาม สาม หน้าจอนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับผม โอเค อันนี้เดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะฮะ อ่า ตัวนี้ก็จะมีเลนส์หลักคือตัวนี้นะฮะ อันบนนะครับ แล้วก็เลนส์นี้จะเป็นด้านข้าง สอง อันนี้นะครับ ที่นิ้วปิด โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดูอีกหน้าจอนะฮะ เอาแบบ สาม หน้าจอเลยนะครับ อันนี้จะดูง่ายกว่านะครับ ตัวนี้ก็จะมีความคมชัด ห้า ล้านพิกเซลทั้ง สาม เลนเลยนะครับ สามารถสนทนาโต้ตอบได้ แล้วก็สั่งหมุนจากมือถือดูออนไลน์ได้ทุกที่เลยนะครับ ที่อยู่ด้านข้างเป็นเลนส์ fix นะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะเลนส์ที่หมุนไม่ได้นะครับ ต้องเป็นการหมุนจากมือเองนะครับ โดยสามารถปรับหมุนได้นะครับ นี่ครับ เราสามารถหันกล้องนะครับ ออกไปซ้ายขวาได้เลย แยกกันเลยอิสระนะครับผม แยกไปสองทาง แล้วนี่ก็ส่องตรงกลางนะครับ โดยที่ตรงนี้นะครับยังสามารถปรับหมุนได้นะครับ นี่ฮะ เราปรับหมุนได้นะฮะ ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม อันนี้ก็จะอเนกประสงค์ครับ แล้วก็จะสามารถติดตั้งมองพื้นที่ก็จะกว้างขึ้น ครอบคลุมพื้นที่ได้มากขึ้นนะครับผม นี่นะครับก็จะแถมนะครับ เมม หกสิบสี่ จิกนะครับผม อันนี้เพิ่มพิเศษให้นะครับ แล้วก็แถมซิมนะครับ เพียง สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ขอบคุณครับ